วิ่งขึ้นเถือนำวันจากโลวันหกโลห้าโลเนาะแล้วจะคลองเบ็ดผู้ใดผู้นี้บ่บ่ผู้สันกระดิ่งอีกผู้ใดผู้อันผู้ตักผู้ใดถ่ายเนี่ยผู้ตักถ่ายเอ้ยถ่ายเน่ยนะอ่าไทยหัวแดงเกี่ยวยังกับเบ็ดเกี่ยวเลยเบือห่าบ่สะพานในเบ็ดเบือห่าหรือเบ็ดเบือยังเบ็ดเบือห่าเบ็ดเบือห่ากับโพดเบ็ดเบือห่า ลาบอลลิโอไปลาว้าลา,าลาเวสอ่ะกาบสบายดีเนาะพี่น้องป้องปลายสุขสุขคนมื่อนี้ช่องแจ็กกี้พิชซิงเอาสิพาไปออกไม้เนาะเป็นไม้ธรรมชาติเนาะอยู่ที่บ้านแกงเะม,ะมิเมืองเซโป,ปนแข็งชาวนเขตบมฮัวเฮาสีดงัดหรือบ่เนาะมื่อนี้เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งน้ำกันเลยว่าสีดงัดหรือบ่เจอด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 

ไหลเลยไหลเลยบอยครับมันมันมันิงธรรมดาอยจะปหอยู่แ้อื้เป็นอะอเขบการับกันเว้ยแห้งหล้ không định cho cao quăng này mò tô đấy này ngay này và có oh, đi hòn mòn không ta mong mà không ngài ทอ้องเถื่อเขาเว็ดแล้วเนาะเป็ดเว็หน่อย,อด,ด,อยดักต่อได้งพวกกะกันแห้งไปนะโอ้นี่เนะขามองครไปจังสูงคือยังีกปา Từ tôi nhảy mua nhau mọc ngài Khói khói lín Cái sẽ biến như nó nào còn luôn Có thầm không nhỉ Nó không thua rồi đấy พูดจะมอบตัวยผัวยังมอบตัวเลยนะอืมพูดยังมอบตัวอะเก่าโอ้ยนหอดผุดนเนาะใครแต่ว่าเข้ามองออก มันุนนดเ่อนนกเนอ <ừ. S 2> มันร้าตาเลยหันุดอืมโมอบโตเลรไี่เติบเลเนาะ <c oughs> ค่อยเติบเตเขาบมอบโตแล,ล้ก็รุดหลกเบ็ด มาแล้วเขามาแล้วพี่เจ้าอยู่ัน้าไม่เจอนอะท้อง่างเหยือมเนาะหาก็ลงเลยนี่อืมจะเปลี่ยนยอ ถ้าเขาปักพัเองิไปไไบงโตนี่บึงน <ừ. S 1> ื้ป้าตัวแปโลค่ะ เขาจะเห็นชี่มือตักฟูตเหาโ oh. <c oughs> อ้โหใครตัวไก่เหือเนาะ วถือลิ์เืาเขาจะเปลี่ยนยังไงได้ลงยานี่เขาจะเปลี่ยนยังไงได้ลงยานี่ฮะขึ้นบท่านนี่แและแหลนมาพุนบัท่านะช่ไหขึ้นเือนำวาจากโลวันหกโลหาโลเนาะแล้วจะคลองเบ็ดผู้ใดผูนี้บ่บ่ผู้สานกระดิ่งอีกผู้ใดผู้อันผู้ตักผู้ใดายเนี่ยผู้ตักชายอ้ยเนี่ยใช่ ບໍ່ແດງແກ້ວຫຍັງກັບເບັດເບັດແກ້ວເລີຍເບີ5ເບາະເບີ5ສໍາພາດໄດ້ເບັດເບີ5ຫຼືເບັດເບີຫຍັງ5ກດເັດເບີລບລລວລາ